นะครับผมก็ วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ LINE Rangers ก็มีการอัปเดต ของใหม่แล้วก็ Ranger ใหม่เข้ามานะฮะ นี่ตามนี้เลยครับเอาวันนี้เราจะมา สุ่มอุปกรณ์กันนะฮะนี่ของใหม่ ผมเห็นเขาได้กันเยอะมากเลย นะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วไปสุ่มคลิปนี้ก็ไม่ได้มายาวนะฮะ มาแค่สุ่มอุปกรณ์เฉยๆถ้าเกิดว่าจะไม่ให้เจ๊งจริงๆอ่ะ มันต้อง6ดาว3ชิ้นขึ้นนะของใหม่อ่ะนี่คือไม่เจ๊งนะ ผมไปเห็นมาของชาวบ้านเขาดาบแรกนะฮะ โกงอยู่ครับมันเป็นเพิ่ม critical มั้ง ได้เยอะมากครับ เพิ่มแล้วก็อัตราการติด critical ด้วย30 กว่าเปอร์เซ็นต์อัพเต็ม เอาอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ เราก็ไปสุ่มไปเลยลองสุ่มนี้ดูก่อนครับ ฮะ คืออะไรอ๋อของเต็ม โอ้ ของเต็มครับโทษทีไออุปกรณ์เต็ม ขายทิ้งไปก่อน7อัน นี้ก็ได้ ขายไปครับ 2 3เอ้ยสีเหลืองไม่ขาย4เอ้ย4หรือ3รู้ขายไป ยา อ่ะก็น่าจะพอกันแล้วนะฮะ น่าจะสุ่มได้แล้วมั้ง ไหนว่ากาชาหาว่ากาชาเลยอะ ขอนี้สักหนึ่งอันก่อนลองเทสก่อนนะ ถ้าเกิดว่า4ดาวมาเลยเนี่ย ดวงคือดวงมาครับ ของชิ้นแรกมาครับแสดงว่านี้มันต้องมาครับเชื่อเลยฮะ ขอลองก่อน1 2ไปเลย เสียว ของใหม่ของใหม่ขอของใหม่ ชาออสมิเดิล เครียดแทน <laughs> ไปดูชิ้นที่2ฮะ โอ้โห Lightning Boom บูมแมลง โอ้โห เสียครับ เหลือกี่ชิ้นวะ มี6ชิ้นใช่ไหม นี่2 เหลืออีก4ชิ้น 1 2 3 Hellblade แบดอะไรสักอย่าง 3ละ ชิ้นที่4ของไม่ครับ โอ้โห SP Lightning Village Ring Ring แปลว่าแหวนนะ แหวนแห่งแสง <laughs> แปลไม่ถูกฮะ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่วะ ชิ้นที่4มั้งครับ ดูชิ้นต่อไปฮะ โอ้โห เสียฮะ Magician Hat นี่คือเจ๊งแล้วนะฮะ ได้มาอันเดียวเอง เนี่ยจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วมั้ง อุ้ย โอ้โห ที่ชื่อเหลือง โอ้โห ดวงมาครับ ขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนครับ แปลไม่ค่อยออกฮะ นี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ได้มา2อันเอง คุ้มปะวะ คุ้มดีไหม คุ้มหรือไม่คุ้มดี <laughs> จะว่าเจ๊งก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดให้คุ้มจริงๆมันต้องออกมา3ชิ้นนะของใหม่อ่ะ มันไม่เจ๊งหรอกฮะ ออกมา3อันคุ้มเลยครับ ยืนยิ้ม <laughs> เมื่อกี้เราได้ของอะไรมามั่งวะ ระดับดูเลยแล้วกัน อันนี้ไม่มีนะฮะ น่าจะเป็นพวกเกาะป่ะ เกาะอันนึงนี่ไง พิเศษ PS ES พิเศษ โล่แห่ง โล่ปีกแห่งเมฆ ทำปื้อ ไม่รู้ดีวะฮะ ต้องลองไปอัพเอาครับ และอีกอันหนึ่งโจมตีกาย หลบหลีก ป้องกัน แหวนนี้มันแหวนเดียวกับอันนี้ป่ะเนี่ย แต่มันแค่เปลี่ยนอันนี้คิติคอล อันนี้ติดคิติคอลครับ แหวนปีกนางฟ้าเนี่ย อันนี้มันเป็นแหวนเหมือนกันครับ ไม่รู้เป็นสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะ อันนี้มันเพิ่มพลังโจมตีกายแล้วก็อัตราหลบสกิลครับ แล้วก็พลังเวทป้องกันครับ สรุปก็คือเจ๊งครับผม ขออีกชิ้นหนึ่งอ่ะ คือไม่เจ๊งเลยฮะ กาชา มั่วฮะ ตอนนี้ก็มีตัวใหม่มาด้วยเอ้ยไม่ใช่ตัวใหม่ดิเนี่ยเป็นอ่างเนี่ยโอ้โหแสบตาเลย สีทอง สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยฮะ ตอนนี้ก็ดึกเลยฮะตอนนี้ กี่โมง 4:51 แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วย บาย บายครับ เดี๋ยวนะ มีด่านใหม่มาเปล่า แยบอ๋อไม่มีครับ ไม่มีฮะ สำหรับวันนี้ก็ ลาแค่นี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ